ไปดูช็อตฮาฮาแฟนวิลล่าแต่งตัวเต็มยศคนขอถ่ายรูปเพียบ วันนี้อาจจะมาไม่ได้อัปเดตตลาดซื้อขายครับ แต่จะหยิบยกเหตุการณ์ที่น่าขำแล้วก็อมยิ้มมาฝากกันครับ นั่นก็คือทีมแอสตันวิลล่าครับ หลังจากที่ลูกทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยยกพลไปที่ประเทศสเปนครับไปเยือนทีมบาเลนเซียนะฮะที่สนามเมสตายาสเตเดียมครับแล้วก็วิลล่าก็บุกไปเอาชนะเจ้าถิ่นด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครตลอดโปรแกรม pre-season ชนะสามเสมอสามนัดนะครับแต่ผลการแข่งขันไม่เท่าไหร่ฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือเกมนี้ครับบรรยากาศนี้เกิดขึ้นนอกสนามฮะมีแฟนบอลชาวกาน่าคนหนึ่งของแอสตันวิลล่าครับแกบินข้ามน้ำข้ามทวีปมาเชียร์ทีมรักที่สเปนนะฮะแล้วด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสโมสรวิลล่าก็เลยแต่งตัวมาแบบเต็มยศเลยใส่เสื้อวิลล่าเป็นเสื้อวอร์มมีกางกงกางเกงแต่งตัวเหมือนนักบอลครับปรากฏว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงหน้าสนามเมสตายาครับแล้วก็มีแฟนบอลของบาเลนเซียแฟนบอลเจ้าบ้านนะฮะมาลุมขอถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นจากเขาครับเพราะว่าเข้าใจผิดคิดว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะของวิลล่าเพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยมันเหมือนนักบอลซะเหลือเกินครับแต่หลังจากห้ามไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยครับผู้ชายคนนี้แกก็เลยปล่อยเลยตามเลยฮะสวมบทบาทเป็นนักเตะจำเป็นแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนๆบาเลนเซียทุกคนเลยแล้วก็นำคลิปดังกล่าวเนี่ยมาโพสต์ใน Twitter เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูอย่างมากมายเลยแหละครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าวิลล่าฤดูกาลนี้ครับถือว่าน่าสนใจมากๆหลังจากที่เขาเปิดตัว BK8 เป็นผู้สนับสนุนแล้วครับก็มีการเสริมทัพที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรียกว่าครบทุกตำแหน่งเลยเกมรับได้เปาตอเรสจากบียาร์เรอัลมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหลังสเปนที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอายุน้อยอยู่ด้วยนะครับส่วนกองกลางครับได้ยูริติลิมันครับซึ่งเป็นกองกลางที่หมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็มีทีมหลายๆทีมเนี่ยรุมจีบอยู่สุดท้ายเป็นวิลล่าที่คว้าตัวมาได้นะครับอีกหนึ่งคนแนวรุกครับมูซาเดียบี้เป็นริมเส้นนะฮะก็ถือว่าเป็นริมเส้นตัวจี๊ดย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นเลยดังนั้นปีหน้าน่าสนใจเลยครับลูกทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยดีมากๆไม่แพ้ใครหลายนัดเลยปีนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเสริมทัพแบบนี้มีลุ้นจะเป็นหนึ่งในม้ามืดในการลุ้นพื้นที่ยุโรปก็เป็นไปได้นะครับซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของวิลล่าครับนัดเปิดสนามจะเจอกับนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเหมือนกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คในวันเสาร์ที่สิบสองสิงหาคมนี้ก็รอติดตามเชียร์กันได้ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ